น้ำตาลชลิตาแจงปมดราม่าชุดคล้ายพระเครื่องมองเป็นแฟชั่นเตือนเม้นเดือดให้เตรียมเงินไว้ กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนฉ่าขึ้นมาทันทีหลังจากที่น้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์ชีเสิร์ฟแฟชั่นเซ็ตพระเครื่องคู่กับกางเกงลายยัน และเผยโฉมโนบราเปลือยหน้าอกที่ทำเอากระแสดราม่ามาเต็มเลยทีเดียวก่อนที่เจ้าตัวจะเฉลยว่าเป็นชุดที่ใส่ถ่ายรายการนางร้าย thailand Devil Angel ซีซั่นสองและยังซูมชุดให้เห็นแล้วว่าข้างในนั้นไม่ใช่พระแต่คือรูปผู้หญิงใส่ชุดราตรี แต่ก็มิวายยังโดนคอมเมนต์ถล่มยับบางคอมเมนต์แรงจนเจ้าตัวก็แอบตอบกลับไปอยู่หลายคอมเมนต์โดยงานนี้เจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจถึงกระแสประเด็นดังกล่าวว่าถูกจับจ้องแฟชั่นของเรารู้สึกอย่างไรบ้างเตรียมตัวในการคิดคอนเซปต์ชุดนานไหมเอาจริงๆคือเรื่องของงอแฟชั่นเนี่ยยอกับ costume ขู่องค์รายการมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเราอายากแต่งอะไรที่มันเวอร์เวอร์ที่มันปกติไม่ได้แต่งซึ่งทางทีมงานก็ทำมาแค่ อี พี หนึ่งที่ตาลรู้สึกว่ามันใช่พอหลังๆเราก็หาเองเพราะว่ารู้สึกว่า ยังไม่ค่อยโดนใจละเหมือนนอตอนนั้นชุดนี้เราก็เรียยกแกร็บเรียยกอะไรตอนนั้นเลยเราก็คิด plan เอาไว้ว่าเราจะใส่อะไรไว้บ้างตาลก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนรู้สึกสนุกกับการแต่งตัวของเราด้วยเพราะว่าเราก็อยากให้ทุกคนได้ enjoy แล้ว ก็ได้มานั่งเดาว่าในแต่ละ อี พี เนี่ยนอจะใส่อะไรงงไหมที่อยู่ๆชุดพระเครื่องกลายเป็นดราม่าเอาจริงๆชุดพระเครื่องก็มีคนใส่เยอะมากแล้วนะก่อนที่นอต่อจะใส่อีกแต่พอมันเป็นนอตอไงหน้าเรารูปลักษณ์เรา personality ของเรามันทำให้คนรู้สึกอยากจะดราม่ากับเรามากกว่าก็เลยคิดว่าเกิดแต่กับกูหัวเราะอะไรประมาณนั้นบริเดบัตวิทมีแต่ก็เชิดเพราะว่าเราสวยเรามั่นใจขอบคุณที่ทำให้นางร้าย thailand ซีซั่นสอง และดิฉันมีกระแสเพราะว่าเรามันนางร้าย thailand ค่ะจริงๆชุดพระเครื่องข้างในคือลายอะไรอยากจะชี้แจงอะไรไหมที่คอมเมนต์เริ่มลุกลามเอาจริงๆนะ story ของอันนี้ก็คือกะว่าจะเอาไว้ใน อี พี สองนั่นแหละจริงๆจะใส่ตอนที่คัดเลือกเด็กเข้าทีมเพราะว่าเอาไว้กันผี เพื่อมีคนมาแย่งจะได้กันไว้ว่า เออจะมีคนมาแย่งลูกทีมของเราหรือเปล่าจะได้ใช้เป็น feel แบบบอกว่าป้องกันผีอะไรแบบนี้แต่พอได้ใส่ก็สนุกดีข้างในจริงๆนอตออยากจะบอกว่าเป็นคนใส่ชุดราตรีซึ่งไม่ใช่พระแล้วก็เป็นแค่กรอบเฉยๆอยากให้คิดให้มันเป็นแฟชั่นบางคนอาจจะดราม่าหรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็ไม่ได้สอนอใจตอระงอดราม่าตอระงอนะนอเพระเรารู้กาลเทศายุแล้วว่าว่าการะที่จะใช้พอระมาใส่นี้ก็ไม่ใช่เรื่องงอที่จะต้องอมาหน้างอใส่ ซึ่งงอเราก็คิดว่ามานอก็คืออคอวามอสอนุกอย่างหนึ่งที่เอามาแล้วตอนใส่ ก็ไม่ได้คาดหวังด้วยว่า จะเกิดดราม่าแล้วก็ไม่คิดด้วยว่าจะเกิดดราม่าเราไม่ได้อยากออกมาชี้แจงอะไรแต่ถ้าใครที่คอมเมนต์ลุกลามเยอะมากๆก็อาจจะให้เขาเตรียมเงินไว้ดีๆแค่นั้นแหละกระแสรายการดีมากรู้สึกดีใจมากค่ะที่แฟนรายการและคนให้ความนิยมในรายการนางร้าย thailand ซีซั่นสองตอบรับอย่างดีมากตอนแรกตาลก็ไม่ได้คิดว่ากระแสจะดีขนาดนั้นแต่ก็ยอมรับว่าเกินคาดที่คิดไว้มากจริงๆก็ฝากรับชมรายการนางร้าย thailand ซีซั่นสอง ด้วยทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่องแปดค่ะ